สำคัญทางพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชา แล้วก็พรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะครับ ทุกปีเราก็จะมาร่วมทำบุญกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว แต่เนื่องจากปีนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมารวมกลุ่มทำบุญได้ แต่เราก็ยังถือว่ามันเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นประเพณีที่ทำกันมานานก็เลยแวะมากราบนมัสการนำเทียนเข้าพรรษามาเพื่อรักษาประเพณี อันดีงามของประเทศไทยไว้ ก็มีพี่น้องประชาชนมาไม่กี่คนครับ เราก็ขอร้องว่าให้มาไม่เกิน 15 คน 20 คน ก็เป็นไปตามนั้นครับ ก็มากราบนมัสการขอพรให้กับชาวโคราชเรารอดพ้นจากโควิดครับ ผมว่าคิดว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่า ทุกที่ก็แน่นไปหมดนะครับ ก็มีบางสถานที่อย่างเช่นในวัดเนี่ยอย่างเช่นโดยเฉพาะวัดที่มีโรงเรียน พระปริยัติธรรมอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ได้มีการเรียนการสอนเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนจากโรงเรียนเป็น โรงพยาบาลสนาม หรืออาจจะเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ แล้วก็มีญาติโยมมาร่วมกันทำบุญพระท่านก็มีโรงครัวอยู่แล้วนะครับ ก็ทำอาหารแจกจ่ายได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังทราบยังมีหลายวัดอยู่ที่ยังทำ อาหารแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชน อันนี้มันก็ไปด้วยกันได้นะครับ ยิ่งโดย โรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยตอนนี้ที่ไม่ได้เรียนเราก็แปลงจากโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลสนามซะหรือว่าจะเป็นที่พักพิงสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าวันๆเนี่ยตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็อยากจะมาทำบุญกัน พระก็เป็น ส่วนกลางเป็นคนกลางที่จะคอยเป็นคน manage ทุกอย่างได้
ครับครับสุดท้าย
ไม่ว่าจะเรื่องอาหารไม่ว่าจะเรื่องที่พัก
ครับขอสุดท้ายขอ
ครับตอนนี้สถานการณ์โควิดก็อย่างที่ทราบนะครับ ว่ามีผู้ป่วยก็หมื่นกว่าคน ผู้เสียชีวิตก็วันละ100กว่าคนนะครับก็ขออยากให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอให้พวกเราสามัคคี แล้วก็มีจิตใจเอื้ออาทร รักกันแล้วก็ช่วยกันนะครับ เราต้องผ่านพ้นอันนี้ไปได้ด้วยดีครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ